ไมค์หมดหนี้กับการปลดปล่อยพลังเสียงของพี่เชษฐ์หัวหน้าครอบครัวที่ตาบอดหนึ่งข้าง ชายที่ต้องต่อสู้ทำงานหนักเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของคนในครอบครัว วันนี้เขามีความมุ่งมั่นที่จะมาทำให้หนี้สินหมดไป เพราะว่าเขาอยากทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวของเขาดีขึ้นมากกว่านี้
อันนี้หนี้ตัวนี้ถ้าว่าเราไม่มีเงินไปใช้เนี่ยในอนาคต เขาจะต้องมายึดบ้านเรา หรือว่ามันอาจจะต้องเป็นภาระ ตกไปถึงหลานกับลูกให้ต้องมารับภาระตรงนี้อีกแล้วถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปก่อนนะมันยิ่งลำบาก อันนี้เราก็เลยอยากจะหลุดหนี้ตรงนี้ไป
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่ใครชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงห่างตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม สัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ชะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นั้น ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จนลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนรบรอยชอกบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
เข้าอยู่ในอารมณ์เพลงเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยเออไม่ธรรมดานะพี่เชษฐ์นี่ อ่ะพี่ชาเชิญครับ
สวัสดีคุณเชษฐ์สวัสดีนะคะ
ครับ
ชีวิตของลูกผู้ชายเนาะคำว่าลูกผู้ชาย
ครับ
แล้วก็มีความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่เราชื่นชมนะคะ
ครับ
บางทีผู้ชายเนี่ยพอเรามีครัวแล้วออกแต่งงงแต่งงานไปแล้วจะไม่ค่อยได้ดูแลแม่เท่าไหร่ แต่สำหรับคุณเชษฐ์นี่ ก็ขอชื่นชมนะคะที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ดูแลคุณแม่ซึ่ง
ครับ
ก็นี่แหละ คำว่าลูกผู้ชาย ทำได้สมจริงๆเลย
ขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็ที่เห็นความเข้มแข็งคือไม่มีคำว่า ไม่มีน้ำตาออกจากลูกผู้ชายคนนี้ ยอมรับในสิ่งที่เป็น สู้กับมัน หนักเอาเบาสู้อย่างที่บอกพวกเราให้กำลังใจนะคะยังไงก็ตามขอให้ได้พบแต่สิ่งที่ดีแล้วก็โอกาสที่ดีทำอะไรก็ขอให้ทำมาค้าขึ้นว่างั้นเถอะนะอาชีพเสริมทั้งหลายทั้งปวงที่จะเข้ามาทำให้ครอบครัวดีขึ้นก็ขอให้ทำและประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็สำหรับคุณแม่ก็ขอให้ท่านแข็งแรงแล้วก็อยู่กับกับคุณเชษฐ์เป็นนานๆเพราะตัวเองก็อยู่ในเคยดูแลแม่ซึ่งฟอกไตเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วรู้เลยว่าพอหลังจากฟอกนี่แม่จะเหนื่อยมากจะเพลีย แล้วนี่คือต้องนั่งรถแบบที่เจอลมด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งทำให้ท่านเหนื่อยมากขึ้นนะคะขอให้ท่านแข็งแรงได้อยู่กับเราแบบ อย่างมีความสุขต่อไปนะคะ
ครับ
การร้องเพลงวันนี้ถามว่าร้องเป็นไหมเป็นคนที่ร้องเพลงดีนะร้องเพลงดีทีเดียว
ครับ
ก็อาจจะมีในบางส่วนที่จะ เกือบเกือบจะถึงอ่ะมันจะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอยู่เรื่อยๆเลยแต่พอฟังรวมๆแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับการร้องเพลงนี้ขอให้โชคดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เชิญพี่สุครับ
พี่เชษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆพี่เชษเป็นคนดีเนาะ เป็นลูกผู้ชายตัวจริงเลย
ครับ
อืม
<laughs> นะรับผิดชอบลูกเมียหลานอีกดูแลแม่เนี่ยน่าชื่นชมมากแล้วก็ตัวพี่เองก็
อืม
ต้องดูแลสุขภาพนะอย่าคิดว่าไหวไหวไหว
ครับ ครับ
ฝืนจนร่างกายตัวเองแบบน็อกนะไม่ได้นะถ้ามันถึงขั้นนั้นเนี่ยโอ้โห
อืม
นอนติดเตียงยาวแล้วจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ส่วนเรื่องการร้องเพลงหนูว่าเป็นคนร้องเพลงเพราะเลย ร้องเป็นเลยมีเสน่ห์เลยเป็นธรรมชาติ
ครับ
แต่มันจะมีหัวท่อนแรกกับหัวท่อนสองซึ่งมันเหมือนไม่ค่อยเสถียรกับดนตรีอะพี่ มันจะแบบเพี้ยนเพี้ยนนิดๆมันจะแฟลตแฟลตเขาเรียกภาษาดนตรีก็เรียกแฟลต
ครับ
มันจะรู้สึกแบบนั้นอะนะแต่อย่างอื่นนี่โอ้โหถือว่าลูกลูกทุ่งจ๋ามากมีเสน่ห์ค่ะโชคดีค่ะพี่
ครับ ขอบคุณครับ
เชิญพี่เอครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่เชษฐ์นะ จริงๆผมประทับใจในคำพูดพี่เชษฐ์อยู่คำว่า เห็นดูแลแม่เขาบอกว่ามันเป็นปกติของคนที่เป็นลูก ถ้าฟังแล้วเราไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติจริงๆของวิสามัญของคนเราเนี่ยสามัญชนธรรมดา
ควรจะ
แต่ควรจะใช่ไหม ตอนนี้ คนที่ไม่ปกติ ก็น่าคิดแล้วนะ จากคำพูดนี้เพราะฉะนั้นพี่เชษฐ์มาทำให้เราเห็นแล้วนะ ว่าคนปกติ
ว่าจริงๆแล้วมันปกติเขาต้องทำ
เออ ต้องทำกันเพราะว่าอีกหลายๆครอบครัวนะครับว่าแต่อย่าลืมนะว่าแม่เลี้ยงเรามาเหมือนที่พี่เชษฐ์พูดนั่นแหละครับคือสิ่งที่ถูกต้อง เอาลองอนุโมทนาบุญด้วยนะพี่เชษฐ์นะ
ครับครับ
คือบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่เลยถ้าแม่ดูอยู่วันเทปออกอากาศนะครับแม่หายไวๆนะ
ครับ
ก็ขอให้มีกำลังใจต่อสู้ผมว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะจ๊ะฝากเอาไว้เท่านี้แหละครับพวกเราเป็นห่วงนะพี่นะ ก็ส่วนร้องเพลงเห็นด้วยว่าเป็นคนที่ร้องเพลงดีเลย ถือว่าร้องเป็นเลย นะครับ แล้วก็มันอาจจะมีในตอนที่ เดี๋ยวถ้าเทปออกอากาศถ้าฟังในจอทีวีจะรู้เลยว่าที่บอกว่าภาษาดนตรีว่ามันแฟลตเนี่ยมันแฟลตยังไง
ครับ
อย่างเช่นนี้ฮะผมผมเคยเป็นอยู่แล้วเราตอนแรกเราฟังเราไม่รู้หรอกว่าทำไมผมอัดไปแล้วเนี่ยเพลงอะร้องแล้วอะผมก็ว่าผมเสถียรแล้วนะ แต่คนที่ฟังเป็นแล้วมันอยู่กับเครื่องดนตรีนะมันจะรู้เลยฮะว่าสมมติว่ามันห้อยมันเหมือนคนสิ้นใจ จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่การที่แฟลตก็คือแบบนี้เหมือนคนสิ้นใจ เนี่ยมันจะมีมันจะมีแบบนี้ เดี๋ยวว่ากันขอให้โชคดีครับ
แชมป์แปดสมัยของเราน้องดรีมจากประจวบคีรีขันธ์นะครับหนี้ของยายที่กู้มาใช้หนี้ให้กับตาเป็นหนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทตอนนี้ลดหนี้ไปได้ แปดหมื่น เหลือ ห้าหมื่น บาทนะครับ อีกหนึ่งคนสู้ชีวิตพิเชษจากจังหวัดตราดนะครับหนี้เพื่อนบ้านที่กู้มาเป็นค่ารักษาแม่และทำห้องฟอกไตเป็นหนี้ สองแสน บาท หนึ่งคนสู้ชีวิตนะครับ ที่จะได้โอกาสเข้าไปหาไมค์หมดหนี้ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ผมจะขอหนึ่งคะแนนแรกจากพิธาถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
บนเวทีแห่งนี้นะถึงเวลาที่ตัดสินมันมันก็ หนักอกหนักใจทุกคนมาด้วยความหวังทั้งสิ้นนะคะสิ่งที่จะก่อนจะตัดสินคือกำลังใจที่ขอมอบให้ทั้งน้องดรีมและคุณเชษฐ์นะคะขอให้เข้มแข็งและสู้กับทุกๆอย่างให้ผ่านพ้นด้วยดีประสบความสำเร็จราบรื่นและก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสำคัญดูแลสุขภาพด้วยนะคะทั้งตัวเองและของคนในครอบครัวถึงเวลานี้ขอเลือกค่ะ
คะแนนจากคณะกรรมการนะครับ พิธาจะมอบให้กับคนสู้ชีวิตคนไหน หนึ่งคนสู้ชีวิตบนเวทีชีวิตแห่งนี้เท่านั้นที่จะได้โอกาสเข้าไปหาไมค์หมดหนี้ คณะกรรมการชอบเสียงของใคร
น้องดรีมค่ะ
น้องดรีมครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับดรีมนำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองจะขอจากพี่เอนะครับ ถ้าพี่เอให้น้องดรีมน้องดรีมก็จะเป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัยได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้ แต่ถ้าพี่เอให้พี่เชษเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งตัดสินที่พี่สุ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อยากให้ใจจะขาดอยากช่วยใจจะขาดเลยทั้งสองบ้านเลยนะครับเพราะว่า ก็หนี้แล้วก็เป็นทุกข์กันมา แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องตัดสินนะครับถ้าไม่ได้เลือกใครไม่ว่าจะเป็นพี่เชษฐ์หรือน้องดรีมอย่าหมดกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าได้โกรธได้เคืองพวกเราเลยเพราะว่าต้องทำไปตามหน้าที่จริงๆขออนุญาตตัดสินครับ
พี่เชษต้องการหนึ่งคะแนนนี้มากกว่าดรีม เพราะไม่เช่นนั้นพี่เชษ กลับบ้านแน่นอน ถ้าให้ดรีมดรีมเป็นแชมป์อีกหนึ่งสมัยเข้าไปหาไมค์หมดหนี้ครับ
หนึ่งคะแนนของคุณเอชัยยา เขาจะมอบให้กับคนสู้ชีวิตคนไหน จะเป็นแชมป์เก่าหรือคนสู้ชีวิตคนใหม่ หนึ่งในสองคนนี้ใครจะเป็นคนที่หมดหนี้